เฮ้ยสวัสดีคนดูทุกคนครับผมสวัสดีทั้งสิบสองคนด้วยฮะใครที่เข้ามาดูใหม่ฝากกันแล้วแชร์กดติดตามกันด้วยนะทุกคน สวัสดีครับสวยๆสวัสดีฮะนะน้องเย้ยใคร
อะไร
เอื้ออะไร
ฮะ
เอื้ออะไรตกใจหมด
แค่นอนลงแค่นอนลงเฉยๆเป็นยังไงวะ
ไอ้ไทเกอร์ไอ้
มันเป็นยังไงวะ
พี่ชอบ ขอโทษทุกคน
ไม่สุขอะไรเลย
เนื้อแป๊บนึงผมขอโทษทุกคน
วะ
อยู่ดีไทเกอร์ก็ทำเสียงเหมือน
ไอ้ยี่แค่นอนลงเองอะนอนลงแบบ เฉยๆ
เออแป๊บนึงนะ เรียบร้อยซอหลอน ไม่คืออย่างนี้ทุกคน คือ ผมไม่มีสมาธิเลยไม่มีสมาธิ
แค่แค่คนนอนลงเฉยๆต้องต้องตกใจอะไรอยู่
ไปนะน้อง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอเคทองใจเย็นมันเสียงดังเกินไป เอ๊ะ โอเค
อาการมันเป็น
โอเค คืออย่างนี้ทุกคน
รีวิวที่
คืออย่างนี้อ่าอ่าเผื่อใครที่รำคาญเสียงผมไม่มากกว่านี้คือ ไทเกอร์กำลังนั่งเล่นเงียบสบายๆอยู่อยู่ดีไทเกอร์ทำเสียงแบบ ไอ้ไม่ใช่นะน้องไม่รู้อ่ะต้องไปหาดูหลังไมค์เอง ก็อย่างนั้นแหละ เหนื่อยปะ จะรั่ว
ปวดกราม
จะรั่ว
อ่ะ
จะรั่ว
ปวดกรามอุ้ย
มีใครได้ มีใครได้ยินผมหมดเอ้ยมีมีใครได้ยินเหมือนผมไหมผมหมดอะไรล่ะเหมือนผมไหม อืมโอเคใจเย็นพอโทรมาเมื่อกี้แบบเสียงดังโบ้ยอะไรเงี้ย มาหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวมาหนึ่งใจเย็นนะฮะ โอเคมาตอนนี้ เราได้ของอะไรครบละเดี๋ยวได้ซ่อมปีกอ่ะเดี๋ยวซ่อมปีกก่อน